เชื่อว่าปัญหาผิวหน้าที่หลายๆ คนเนี่ยกังวลก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องริ้วรอยที่มันมาตามอายุ หรือว่าความเครียดอะไรก็ตามที่เราไม่สามารถควบคุมได้ อีกทั้งปัจจัยภายนอกนะคะ อย่างเช่นพวกแสงแดดก็ทำให้เกิดร่องที่เราไม่พึงประสงค์ หรือว่าสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอกันนะคะ เกิดกระเกิดฝ้า ซึ่งเซลาวีฟค่ะเข้าใจตรงปัญหานี้จึงได้ออกแบบวิจัยผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์เรื่องที่พวกเรากังวลนี้อยู่ เพิ่มความมั่นใจค่ะด้วยการทดสอบทางคลินิก เพื่อให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์เซลาวีฟเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ตอบโจทย์ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ทุกคนพึงพอใจ ไม่ใช่วิจัยกันแค่ปีหนึ่งใช้การวิจัยกันยาวนานถึง 3 หรือ 4 ปีเลยด้วยซ้ำจุดเด่นของเซลาวีฟมี 2 เทคโนโลยีที่สำคัญค่ะ เทคโนโลยีแรกค่ะก็คือ Cell Signaling Complex ก็คือเซลล์มีการสื่อสารซึ่งกันและกัน เป็นการพูดคุยกันเองระหว่างเซลล์ค่ะซึ่งเทคโนโลยีนี้ค่ะประกอบไปด้วยสารสกัดมาจากธรรมชาติหลากหลายชนิดนะคะ รวมกันเป็น complex ก็จะสามารถทำให้เซลล์เนี่ยสื่อสารกันเองได้เป็นอย่างดีทำให้ skin matrix คืออะไรก็คือแต่ละชั้นผิวจะมีการสื่อสาร อย่างเช่น ชั้นผิวที่ต้องผลิตคอลลาเจนก็จะทำให้ตัวอะมิโนเนี่ยต้นการผลิตคอลลาเจนได้ดีขึ้น หรือว่าชั้นผิวที่จะต้องมีการผลิตอิลาสติน อิลาสตินคืออะไร คือความยืดหยุ่นของผิวหน้าของคุณนั่นเอง ลองดึงหนังยางดูนะคะ หนังยางใหม่ๆ คือดีดปุ๊บแล้วก็ดีดกลับมาเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าหนังยางเก่าแล้วก็คือดีดแล้วมันก็จะยืดไปตามมือ ถ้าเกิดอิลาสตินยังดีอยู่เนี่ยมันก็จะเด้งกลับมาใช่ไหมคะ ถ้าอิลาสตินไม่ดี มันก็จะย้อยไปตามมืออย่างนี้เลยค่ะ การส่งสัญญาณค่ะก็เป็นแบบนั้นเลย ถ้าเกิดว่าตรงไหนหรือว่า skin matrix ของคุณเนี่ยเริ่มทำงานแบบขี้เกียจแล้ว เจ้าตัว cell signaling complex เนี่ยก็จะไปปลุกสัญญาณตรงนั้น ให้ทำงานแบบมีชีวิตชีวาแล้วก็กระตุ้นการทำงานได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น ส่งสัญญาณกันได้เร็วมากขึ้น เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็คือเทคโนโลยี Oliver Botanical Blend ค่ะ เจ้าตัว Oliver นี่คือสารสกัดมาจากผลมะกอกนะคะ ซึ่งเป็นสิทธิบัตรของบริษัทยูซาน่าแต่เพียงผู้เดียว ผสมผสานกับสารพฤกษชาตินานาชนิดนะคะ เช่นแอปเปิลเขียว แตงโม แล้วก็ถั่วเลนทิลนะคะ สกัดออกมาเป็นสูตรที่ลงตัวแล้วก็ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ให้กับผิวหน้าเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ โรงงานที่เราเลือกมาเป็น partner เป็นผู้ผลิตร่วมกับเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ถ้าเอ่ยชื่อโรงงานนี้เนี่ยทุกคนก็จะร้องอ๋อกันเลยทีเดียว เพราะเป็นโรงงานที่มีการผลิตที่เป็นมาตรฐานสูงสุดในประเทศญี่ปุ่น โรงงานนี้ค่ะได้ผลิตผลิตภัณฑ์สกินแคร์เนี่ยที่เป็นแบรนด์ดังๆทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็แบรนด์ดังๆที่วางขายอยู่ในญี่ปุ่น ทีมนักวิทยาศาสตร์ของยูซาน่าเอง แล้วก็ทีม R&D ของโรงงานนี้นะคะ ได้ทำงานกันอย่างตั้งใจเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้รับผลลัพธ์แล้วก็ประสิทธิภาพสูงสุดจากการใช้ผลิตภัณฑ์เซลาวีฟนะคะ ด้วยความใส่ใจในการผลิตทุกขั้นตอน คุณจึงมั่นใจได้ว่าจะสามารถล็อกความอ่อนเยาว์ของผิวหน้าของคุณไว้ได้ด้วยผลิตภัณฑ์เซลาวีฟค่ะ ความงามที่คุณสัมผัสได้